นักปราชญ์เขากล่าวเอาไว้ถึงการใช้จ่ายทรัพย์สินที่แสวงหามาได้ ว่าควรจะใช้จ่ายแบบไหน ข้อที่หนึ่งให้นำไปเลี้ยงตัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงลูกเมียบ่าวไพร่ให้เป็นสุข สองเลี้ยงดูเพื่อนฝูงให้เป็นสุขสามบำบัดอันตรายอันเกิดจากเหตุต่างๆสี่ทำพลีห้าอย่างพลีห้าอย่างนี่คืออะไรครับหนึ่งญาติพลีอ่า ญาติพลีนี่สงเคราะห์ญาติ สองต้อนรับแขกสาม ทำบุญอุทิศให้ผู้ตายสี่เสียสละเป็นของหลวงเช่นเสียภาษีอากรเนี่ย ห้าทำบุญอุทิศให้เทวดา เสร็จแล้วก็ บริจาคให้สมณะชีพราหมณ์ ผู้ประพฤติดีประพฤติชอบแล้วก็เก็บไว้ใช้ในยาม จำเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับทั้งหมดก็แบ่งสรรปันส่วนออกไปเป็นอย่างนี้ ใครที่ปฏิบัติตามได้ก็เรียกว่าคนฉลาด ส่วนพวกที่ไม่ยอมใช้จ่ายทรัพย์ที่หามาได้ให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเอง แล้วก็ส่วนรวมนี่นับว่ายังเป็น อาภัพบุคคลอยู่ ทีนี้จะเล่าถึงบุคคลในครอบครัวหนึ่งที่ยึดถือตัวกูของกู ใช้จ่ายทรัพย์สินไม่เป็นดำเนินชีวิตไปไม่ถูกต้องผลสุดท้ายก็พบแต่ความเศร้า ชื่อครูสมชายครับ ครูสมชายหลังจากที่จบวิทยาลัยครูแล้วไปสอน อ่าไปสอบบรรจุเป็นครู ได้ อย่างที่แกต้องการนั่นแหละแกมีนิสัยขี้เหนียวเห็นแก่ตัวมาตั้งแต่เด็กๆนิสัยนี่มันติดตัวมาตั้งแต่เล็กจนโต หลังจากได้ทำงานแล้วก็ตั้งใจไว้ว่าจะต้องมีฐานะดีมีทรัพย์สินเงินทองมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆตามที่ชาวบ้านเขานิยมมีกัน เพราะว่าทุกวันนี้เขาก็ถือกันว่าใครมีเงินมากก็มีหน้ามีตามีเกียรติยศชื่อเสียงมีคนเคารพนับถือ แล้วก็เป็นอย่างที่เขาว่าจริงๆอ่ะ คนทุกวันนี้จะนิยมอย่างนั้น ก็เลยตกเป็นทาสวัตถุในจิตใจก็เลยมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความอยากได้โน่นได้นี่ไม่มีสิ้นสุด จากความอยากนี้เองก็ทำให้คนเรา แสวงหาแต่เงินทองครูสมชายก็เหมือนกัน หาแต่เงิน หาแต่วัตถุต่างๆที่ตั้งใจไว้ ประกอบกับความขี้เหนียวของตัวเองก็ทำให้ฐานะครอบครัวของแกดีขึ้น แล้วก็มีวัตถุต่างๆมากขึ้นจนกลายเป็นผู้มีฐานะดีคนหนึ่งในหมู่บ้าน แต่ขณะเดียวกันก็เป็นที่รังเกียจของชาวบ้านเพราะว่าความตระหนี่ไม่มีน้ำใจไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ที่ดินทรัพย์สินสิ่งของต่างๆอะไรของแกไม่มีใครแตะต้องได้เลยนะ ก็ คุณวิทยาที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง บอกว่า เคย ไปเผาหญ้าก็ขุดดินเป็นหลุมพอสมควรแล้วก็นำ แกลบกลบแล้วก็ใช้ไฟจุดในที่ดินของแกเพราะว่าหาที่ไม่ได้ก็เห็นว่าตรงนั้นมันเหมาะอยู่ห่างไกลผู้คนพอสมควร เพราะว่า ถ้าหากว่าไปเผาใกล้ๆบ้านเนี่ยกลิ่นกับควันจะไปรบกวนชาวบ้านก็เห็นว่าที่แกก็อยู่ว่างๆเปล่าๆตรงนั้นไม่เสียหายอะไร พอทำเสร็จก็กลับบ้าน ไม่นานนะเมียครูสมชายมาตามมาตามให้ไปดับไฟ อ่าแกก็บอกว่ามันจะเป็นหลุมเป็นบ่อ คุณวิทยาก็ต้องกลับไปดับไปขนเศษไม้ออกไปกลบดินให้เรียบร้อย อ่า คุณวิทยาก็นึกว่าไอ้เราก็นึกว่านิดๆหน่อยๆพอเสร็จก็จะกลบดินให้ดีเหมือนเดิม ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็อายผู้คน อ่ะ ก็เห็นว่าแกนี่ไม่มีจิตใจ เผื่อแผ่เลยคับแคบตระหนี่จริงๆแม้แต่ฟางแห้งตามไร่นาของแกหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วก็ต้องล้อมรั้วกั้นอย่างดีไม่ยอมให้วัวควายคนอื่นเข้าไปกินได้เลย วันหนึ่งคุณวิทยาก็เห็นลุงคนหนึ่งโดนครูสมชายนี่ด่าตะเพิดเอาเพราะว่าแกไปตัดซังข้าวแห้งๆ แล้วก็มัดรวมกันได้สี่ห้ามัดเพื่อจะนำไปเพาะเห็ดฟาง ครูสมชายไม่ให้อะต้องเดินกลับตัวเปล่าด้วยความผิดหวัง บางปีพอถึงหน้าเก็บเกี่ยวข้าวในนามันเหลืองเต็มทุ่งซึ่งเป็นอาหารอันโอชะของพวกเป็ดไก่ เนื่องจากนาของครูสมชายอยู่ใกล้บ้านก็ทำให้พวกเป็ดไก่มาจิกกินเมล็ดข้าวได้ง่าย ก็สร้างความเครียดแค้นให้กับแกเป็นอย่างยิ่งเสร็จแล้วแกก็เริ่มแผนการกำจัดนะ แทนที่แกจะใช้ตาข่ายมาล้อมกั้นไว้ไม่ให้มันเข้า แกกลับไม่ทำแกใช้ยาเบื่อคลุกเมล็ดข้าวไปวางไว้รอบๆนา ผลก็ปรากฏว่าไก่ชาวบ้านเนี่ยตายตายเยอะ แล้วชาวบ้านเราตามชนบทเนี่ย ดีนะไม่ชอบมีเรื่องมีราวกับใคร ถึงแม้บางครั้งตัวเองจะได้รับความเสียหาย นิดๆหน่อยๆก็อดทนได้ก็เลยไม่มีใครเอาเรื่องอะไรกับแก หมาชาวบ้านหลายตัวต้องตายไปก็เพราะโดนยาเบื่อที่แกแอบเอาไปดักไว้ตามหลุมบ่อเล็กๆข้างๆคูนาซึ่งมีปลาเล็กปลาน้อยไปอาศัยรวมกันอยู่ หลังจากที่น้ำในนามันแห้งเนี่ยหมาชาวบ้านพวกนี้ก็จะมาขโมย อ่า กินก็เลยต้องตายไป หลายปีผ่านไปกรรมที่เคยก่อไว้ก็ติดตามมาทันแกมีอยู่คราวหนึ่งลูกสาวแก มีธุระเข้าไปในเมืองก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันสองคนพี่น้อง พอถึงตรงทางแยกแห่งหนึ่งก็เกิดชนกับรถสิบล้อตายทั้งพี่ทั้งน้องเลยรถมอเตอร์ไซค์กลายเป็นเศษเหล็กบี้แบนอยู่ตรงนั้นแหละ ทำให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ได้รับความเสียใจและปวดร้าวเป็นอย่างมาก หลังจากลูกสาวตายไปแล้ว แกก็สละเงินสร้างประตูวัดหมดเงินไปหลายพันบาทเหมือนกันเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้ลูกสาวทั้งสอง ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่แกได้สละเงินทองเพื่อส่วนรวมให้วัดให้วา ต่อมาก็เห็นเมียแกไปวัดติดต่อกันเกือบสามเดือน ความหลงในตัวกูของกู ของครูสมชายเนี่ยทำให้แกทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ แม้แต่กับญาติพี่น้องนี่ละกิเลสมันเข้าครอบงำมันทำให้คนเราหน้ามืด ครั้งหนึ่งพ่อแม่แบ่งปันมรดกให้ครูสมชายและญาติญาติ แกก็ใช้เล่ห์เหลี่ยมอุบายต่างๆจนได้ที่ดินมากกว่าพี่น้องคนอื่นเขา พี่น้องบางคนต้องเสียที่ดินให้แกเพื่อชดใช้หนี้ ค่าเช่าควายค่าปุ๋ยค่าดอกเบี้ยเงินกู้ แล้วก็โดยวิธีโกงดอกเบี้ย ชาวบ้านบางคนก็ต้องเสียที่ดินให้แกเพราะแกใช้เล่ห์เหลี่ยมทางกฎหมาย พอเรื่องถึงโรงถึงศาลเมื่อไหร่แกชนะทุกที แกสร้างกรรมชั่วมามากต่อมาก ถึงเวลาที่แกจะต้องชดใช้สิ่งที่แกทำเอาไว้ หน้าเทศกาลกฐินครูสมชายซึ่งนานๆครั้งจะได้ทำบุญกับเขาก็มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานทอดกฐิน ซึ่งผู้บังคับบัญชาก็ขอร้องให้พวกข้าราชการทุกแผนกรวมทั้งครูให้ไปกันเยอะๆหน่อย ในฐานะกฐินของอำเภอ ครูสมชายก็เลยต้องไปโดยที่ไม่เต็มใจเท่าไหร่ การเดินทางตอนไปก็ถึงจุดหมายปลายทางโดยสะดวกสบายเรียบร้อยดี แต่ว่าตอนกลับนี่โชเฟอร์เมา อ่าก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดฝันปรากฏว่ารถคว่ำลงข้างทาง คนในรถบาดเจ็บกันมากมายหลายคนในจำนวนคนเจ็บทั้งหมดอ่ะ ปรากฏว่าครูสมชายในอาการหนักที่สุดคนป่วยรายอื่นๆไม่ถึงสองเดือน ไม่ถึงเดือนก็เดินทางกลับบ้านได้ ส่วนแกสามเดือนกว่ายังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลย จนในที่สุดหมดปัญญาหมอ เมียกับญาติของแกก็ตัดสินใจว่าขอให้ไปตายที่บ้านเถอะ ครูสมชายก็เลยต้องมานอนทรมานอยู่ที่บ้าน งานราชการก็ต้องลาออกซ้ำร้ายโรคเก่าบางอย่างก็มาซ้ำเติมอีก จนถึงวาระสุดท้ายสามสัปดาห์หลังจากออกโรงพยาบาล แกก็หมดลมหายใจด้วยอาการทรมาน อ่า ประตูอีกด้านหนึ่งของวัดก็ถูกก่อสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์และอุทิศส่วนกุศลให้แก่ครูสมชาย ฝ่ายภรรยาก็ต้องปัดฝุ่นจากปิ่นโตอ่าใส่กับข้าวหันหน้าเข้าวัดอีกครั้งหนึ่ง บ้านหลังโต และที่ดินทรัพย์สินมากมายที่อุตส่าห์สร้างร่วมกันมา แต่เวลาไปก็ไม่เห็นพี่สมชายเอาอะไรไปด้วยเลย ลูกสองคนก็จากไปโดยไม่ได้อะไรติดมือไปเหมือนกัน อ่า แล้วตัวแกคือหมายถึงว่าภรรยาครูสมชายเนี่ย อ่าแกก็คิดบอกว่า ไม่รู้เมื่อไหร่จะตามสามีตามลูกไปอีกคน ภรรยาแกเริ่มมีจิตใจสว่างไสวขึ้นบ้างแล้วเมื่อสิ้นสามี แล้วก็บุตร ภรรยาครูสมชายก็นำที่ดินสองแปลงบริจาคให้วัดและโรงเรียน การพูดจาก็ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะทีเดียว แต่กว่าแกจะคิดได้อย่างนี้แกต้องแลกกับชีวิตสามชีวิตเชียวนะครับ กัมมุนาวัตติโลโกครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนวัดแห่งหนึ่งในชนบทย้อนถอยหลังจากนี้ไปประมาณสักห้าสิบปี เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสองเนี่ย ทางราชการได้มีหนังสือแจ้งไปยังจังหวัดอำเภอให้สอบคัดเลือกบุคคลที่ได้รับวุฒิป สี่ แล้วก็โรงเรียนกสิกรรมเข้าเป็นครู เพื่อที่จะขยายการศึกษาให้ทั่วทุกตำบลและหมู่บ้าน ในเกิดนี่ได้รับการบรรจุให้ไปสอนที่โรงเรียนประชาบาลแห่งหนึ่งในเขตท้องที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมา เมื่อไปอยู่ครั้งแรกก็ทำตัวเป็นคนดีพูดจาอ่อนหวานซื่อตรงต่อหน้าที่มีกฎมีระเบียบเป็นที่ชอบใจของครูใหญ่ผู้ปกครอง จนชาวบ้านเขาก็ต่างให้ความรักใคร่เคารพเชื่อถือ พระสงฆ์สามเณรภายในวัดที่โรงเรียนอาศัยอยู่ อุปการะช่วยเหลือและก็ให้ข้อคิดสิ่งที่จะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมถาวรวัตถุต่างๆช่วยอบรมสั่งสอนนักเรียนให้มีสัมมาคารวะต่อครูบาอาจารย์แล้วก็บิดามารดาพระสงฆ์สามเณร ทั้งแนะนำชาวบ้านช่วยกันทำสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ ก็เป็นอันว่าในเกิดเนี่ยทำตนได้เหมาะสมที่ชาวบ้านจะเคารพเทิดทูนยกย่องให้เป็นตัวอย่างของคนที่ดีทั้งหลาย ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบหกนั้นทางการเขาเรียกสมัครครู ที่จะส่งไปสอนในประเทศเขมรสี่จังหวัดที่ยึดได้ ครูใหญ่โรงเรียนที่ในเกิดสอนอยู่นั้น ขอสมัครไปสอนที่เขมรตำแหน่งครูใหญ่ก็เลยว่างลง ทางการก็แต่งตั้งให้ในเกิดรักษาการในตำแหน่งครูใหญ่ งานที่ในเกิดได้รับตำแหน่งใหม่นี้ก็คืองานจะสร้างโรงเรียนเอกเทศไม่อยู่ในศาลาวัดเหมือนเคย ก็ต้องเสาะแสวงหาที่ดินที่จะปลูกสร้างโรงเรียนเพราะว่าที่ดินสมัยนั้นยังรกร้างว่างเปล่ามีอยู่เยอะ ไปได้ที่ดินติดกับถนนสายนครราชสีมาไปอำเภอพุทธไทยสงฆ์ ก็ให้ชาวบ้านทำการรังวัดจับจองเอาไว้ประมาณสิบกว่าไร่เพื่อจะสร้างโรงเรียน นายเกิดมีคำสั่งให้นักเรียนทุกๆคนเลี้ยงไก่คนละตัว ให้ชาวบ้านและผู้ปกครองนักเรียนปลูกครั่งตามปลายไร่ปลายนาของตัว จะเป็นต้นไม้ต่างๆเช่นไม้สแกไม้ฉำฉา ไม้พยุง ต้นอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ อย่างครั่งนี่ก็สามารถเกิดได้ปีหนึ่งปีหนึ่งโดยจะเก็บเกี่ยวได้ปีละสามหน ชาวบ้านและนักเรียนก็ปฏิบัติตามแนวที่นายเกิดแนะนำทุกประการเพราะว่านายเกิดคิดจะสร้างสรรค์ให้โรงเรียนและหมู่บ้านเจริญก้าวหน้า ทัดเทียมกับหมู่บ้านและโรงเรียนอื่นเขาปีหนึ่งขายไก่สองหนขายครั่งสามหน ทางโรงเรียนก็มีเงินสะสมเป็นร้อยเป็นพันขึ้นมา ทำให้ชาวบ้านและประชาชนปลื้มปิติยินดีที่จะเห็นหมู่บ้านของตัวเจริญรุ่งเรืองไปในภาคหน้า จึงถามครูใหญ่ว่าเงินขายของเหล่านี้เอาไปเก็บไว้ที่ไหน ครูเกิดก็บอกว่าฝากไว้แผนกศึกษาธิการอำเภอชาวบ้านก็ไม่ได้ปรีปากถามอีกเลยเข้าใจว่าครูใหญ่ก็คงทำตามที่บอกไว้ หลังจากนั้นมาไม่นานก็มองดูพฤติการของครูใหญ่มีการดื่มสุราเป็นประจำแทบจะทุกวันก็ว่าได้ บางวันก็เซ่อซึมไม่ค่อยจะพูดจะจา บางวันก็ไม่มาโรงเรียนทำการสอนเด็กเหมือนกับว่าเป็นคนอารมณ์ค้างอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อถึงวันใกล้จะสิ้นเดือนไปประชุมอำเภอครูใหญ่ก็มักจะมาถึงโรงเรียนไม่ตามกำหนด เงินเดือนของครูน้อยที่มอบฉันทะให้มารับแทนก็มีการขาดหายไปไม่เต็มจำนวนมีการโต้เถียงกันกับครูน้อยบ่อยๆผู้ใหญ่บ้านและประชาชนก็มีความสงสัย ก็ไต่ถามกับครูน้อยจึงทราบว่า นายเกิดเนี่ยโดนเพื่อนที่เป็นนักเลงการพนันล่อลวงให้ไปเล่นการพนันแล้วติดการพนันงอมแงมชนิดถอนตัวไม่ขึ้น เมื่อผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านรู้อย่างนั้น ก็ถามหาใบฝากเงินของโรงเรียนครูใหญ่ก็บอกว่าถอนเอามาหมดแล้วชาวบ้านก็ร้องเรียนไปยังอำเภอ อำเภอตั้งกรรมการสอบสวนเป็นความจริง ก็เลยมีคำสั่งให้นายเกิดออกจากราชการ เมื่อนายเกิดถูกไล่ออกจากราชการโดยไม่ได้บำเหน็จบำนาญเงินค่าตอบแทนอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าเป็นความผิดขั้นอุกฤษ หม้อข้าวหม้อแกงก็พังทลายเสียอนาคตจนตลอดชีวิต ก็เลยหันหน้าเข้าพึ่งสุราเป็นเครื่องย้อมใจ อ่า แต่ด้วยเหตุใดไม่ทราบก็มีญาติพี่น้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ จะเป็นด้วยบุญกุศลเก่าที่นายเกิดได้สร้างสมมาไว้แต่อดีตชาติก็อาจจะเป็นได้ยังมีกรรมเป็นตัวอุปถัมภ์อยู่ ญาติได้เข้ามาปลอบโยนว่าจะให้เงินสักก้อนเอาไปเป็นทุนแต่มีข้อแม้ว่าให้เอาที่ดิน มีสวนแล้วก็นาที่พ่อแม่แบ่งไว้ให้มาจำนองเอาไว้เมื่อมีเงินแล้วค่อยมาถ่ายถอนกันทีหลัง นายเกิดก็ปฏิบัติตามญาติพี่น้องแนะนำ นายเกิดนำภรรยาและบุตรเข้าเขตจังหวัดชัยภูมิบุกเบิกป่าทำไร่ปลูกข้าวโพดถั่วลิสงและปลูกพืชอื่นๆอีก อาทิเช่นพริกฟักแฟงแตงถั่วมีเนื้อที่หลายสิบไร่ พืชไร่ที่นายเกิดปลูกลงไปในไร่นั้นให้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ดีขายได้ราคาสูง ขยับขยายซื้อที่ดินเพิ่มเติมเป็นจำนวนหลายร้อยไร่ นายเกิดอยู่ที่นี่เป็นเวลาหลายปีก็มีคนรู้จักนายเกิดในฐานะ เป็นคนมีอันจะกินคนหนึ่งเป็นผู้กว้างขวางในวงสังคม มีคนเคารพยำเกรงเชื่อถือ แสดงตนเป็นคนมีเมตตาแต่แฝงเอาไว้ด้วยเลสในต่างๆ อยู่มาวันหนึ่งนายเกิดมีความคิดว่า เราจะซื้อที่ดินแห่งนี้ให้ได้นี่คือการตั้งปณิธานของนายเกิดคนโฉดเขลา เมาด้วยความโลภ ความโกรธความหลงว่าเรามีเงินสักอย่างซื้ออะไรก็ซื้อได้ ตรงกับคำโบราณท่านกล่าวไว้ว่ามะพร้าวตื่นดกยาจกตื่นมี ขี้ข้าได้ดีสังกะสีปนนาคเป็นของจันไรไม่เป็นมงคล ใครไปคบหาสมาคมด้วยมีอยู่ทางเดียวคือฉิบหาย ที่ดินที่อยู่ข้างเคียงกับนายเกิดนายเกิดอยากจะได้ของเขา ไปถามซื้อเจ้าของเขาแต่เจ้าของเขาไม่ยอมขายให้จะให้ราคาสักเท่าไหร่เจ้าของก็ไม่ยอมขาย ก็ทำให้นายเกิดแค้นเคืองมากวางแผนไปจ้างนักเลงถิ่นอื่นมาปล้น เมื่อได้เวลาแล้วก็ลงมือโดยเจ้าของไร่ไม่รู้ตัว จับเจ้าของไร่สองผัวเมียกับลูกชายอีกคนรวมเป็นสามคนมัดมือทั้งสองติดกับเสากระท่อมในไร่เอาไฟเผาทั้งเป็นจนทั้งสามคนถูกไฟคลอกตายในไร่นั้น ส่วนผู้ชายที่เป็นลูกอีกคนกระโดดหนีไปได้ถอยกลับมาดูเห็นศพพ่อแม่และน้องชาย ถูกมัดไขว้หลังติดเสากระท่อมไร่ตายหมดทั้งสามคน ก็นำความไปแจ้งแก่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ออกมาพิสูจน์ศพแล้วก็สอบสวนหาตัวคนร้ายมาลงโทษ เจ้าหน้าที่เรียกลูกชายของผู้ตายมาสอบสวนหลักฐานว่าผู้ตายเคยไปทำความผิดอะไรกับใครบ้าง เคยประพฤติตัวอย่างไหนเคยพิพาทเรื่องที่ดินกับใครไหม ลูกชายผู้ตายก็ให้การแก่เจ้าหน้าที่สอบสวนว่าผู้ตายไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้ใดไม่เคยประพฤติชั่วทำให้เสื่อมเสียแก่วงตระกูลแต่อย่างใด มาประกอบอาชีพทำไร่อยู่ที่นี่นับเป็นเวลาได้สิบกว่าปีแล้ว ไม่เคยทะเลาะวิวาทโต้เถียงแสดงตัวเป็นศัตรูกับใครเลย แต่ว่าในระยะ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี้ยมีนายเกิดซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินข้างเคียงกันเนี่ยมาถามซื้อที่ดินกับผู้ตายแต่ผู้ตายไม่ยอมขายให้ นายเกิดได้มาถามซื้อสองสามครั้งแล้วก็ให้ราคาเพิ่มขึ้นอีก แต่ถึงอย่างไรผู้ตายก็ไม่ยอมขายอาจจะทำให้นายเกิดเครียดแค้นในเรื่องนี้ก็คงจะเป็นได้ เมื่อเจ้าหน้าที่ทราบสาเหตุอย่างนั้นจึงได้ทำการจับกุมนายเกิดเอาไปสอบสวนแล้วก็คุมขัง นายเกิดขอประกันตัวต่อสู้คดีอาศัยว่านายเกิดเป็นคนมีเงินมากวิ่งเต้นค่าทนายและเจ้าหน้าที่ตลอดทั้งพยาน คนรู้เห็นยืนยันหลักฐานทำให้คดีนี้อ่อนฟังไม่ได้ก็เลยไม่ฟ้อง เป็นอันว่านายเกิดพ้นคดีนี้ไปไม่ได้รับโทษที่ตัวได้ทำไว้ เงินทองที่ในเกิดเคยมีไว้จับจ่ายใช้สอยตลอดจนไร่สวนที่ตัวเคยมีเคยทำได้ เงินใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยเช่นแต่ก่อนก็กลับเอาไปขายต่อสู้คดีจนหมดตัว ถ้าจะอยู่ณที่นี้อีกก็อับอายเพื่อนฝูงที่เคยคบหาสมาคม ทั้งเกรงไปว่าชีวิตของตัวเองก็อาจจะไม่ปลอดภัยพร้อมทั้งบุตรและภรรยาด้วยก็เลยตัดสินใจกลับภูมิลำเนาเดิมจะดีกว่า การกลับมาของนายเกิดครั้งนี้สิ่งที่ทำให้หมู่ญาติพี่น้องมีความเดือดแค้นเกลียดชังเป็นอย่างมากก็คือที่สวนที่นา ที่นายเกิดเอาไปจำนองไว้กับญาติเหล่านั้น นายเกิดพูดว่าไม่ใช่จำนองเป็นการเช่าต่างหากไม่ต้องถ่ายถอน ผู้เป็นเจ้าของมีสิทธิ์เต็มที่จะเอาไปจำแนกแจกจ่ายซื้อขายให้ท่านผู้ใดก็ได้ญาติพี่น้องไม่เกี่ยว ตกลงที่สวนที่นาในเกิดก็เอาไปขายให้คนอื่นก็ทำให้หมู่ญาติทั้งหลายเกลียดชังเครียดแค้นถึงกับตัดพี่ตัดน้องไม่นับไม่ถือต่อไปนี้เป็นตายพวกเราอย่าไปมองหน้ามันอีก เมื่อรวบรวมเงินทองที่ขายสวนพร้อมทั้งที่นาได้พอประมาณแล้ว ก็นำภรรยาและบุตรเข้าไปอยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ซื้อที่ดินจากนายทุนบุกเบิกป่าทำไร่ข้าวโพดและถั่วลิสงเช่นเคย แต่การอยู่ทางอำเภอละหานทรายกับชัยภูมินั้นต่างกัน คือชัยภูมินั้นมีรถราวิ่งผ่านทางคมนาคมสะดวก อาหารเครื่องอุปโภคบริโภคหาง่ายไม่ฝืดเคือง ทั้งบุคคลที่เป็นชาวไร่ด้วยกันก็มีคุณสมบัติเป็นบุคคลที่ดีหน่อย แต่อำเภอละหานทรายเนี่ยไม่เช่นนั้นทางคมนาคมไม่สะดวกรถราก็ห่างไกลอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคก็หายากฝืดเคือง ทั้งชาวไร่ที่อยู่กันก็เป็นนักเลงหัวไม้แล้วก็ผู้ก่อการร้ายก็คือคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้นนะมีมาก แต่ในเกิดก็มุมานะอดทนซื้อวัวหนึ่งคู่เกวียนหนึ่งเล่มเอาไว้สำหรับลากเข็นพืชไร่ของตัว ที่จะนำออกไปขายยังตลาดรับซื้อ ครั้นเก็บเกี่ยวพืชไร่เสร็จตามฤดูกาลแล้วในเกิดก็ใช้เกวียนและวัวลากเข็นนำพืชไร่ออกไปขายยังตลาดที่รับซื้อตามปกติเสมอมา วันแห่งกรรมที่จะมาถามข่าวในเกิดให้ผู้ชายคนที่มาอาศัยอยู่ด้วยเอาข้าวโพดใส่เกวียนบรรทุกไปขาย ปรากฏว่าวันนี้บรรทุกเต็มอัตรามากถึงสิบกระสอบวัวลากเกวียนจนจะไม่เคลื่อนที่ เด็กก็เลยบังคับวัวด้วยการใช้แส้เฆี่ยนตีวัววัวก็ยังยืนเฉยเหมือนไม่มีอะไรเลยทำให้ในเกิดแค้นมากก็เลยขึ้นไปบนเกวียนขับขี่เอง บังคับวัวเฆี่ยนตีสุดท้ายวัวทนเจ็บไม่ไหวก็กระโดด ปรากฏว่าในเกิดตกลงมาจากเกวียนตรงกับล้อทับขาในเกิดหัก เมื่อบุตรภรรยาทราบเรื่องก็ นำนายเกิดไปให้หมอชาวบ้านรักษา ด้วยการใส่เฝือกแล้วก็ทาด้วยน้ำมันมนทำให้ทนทุกข์ทรมานนอนแกลวอยู่เป็นเวลาแรมปี ทั้งเงินทองที่มีอยู่ก็ค่อยๆหมดไปทุกวันทำให้กลุ้มใจมีการดุด่าว่า ภรรยาและบุตรต่างๆนานา บุตรภรรยาก็มีความรังเกียจไม่ค่อยจะเอาใจใส่ดูแลปฏิบัติอย่างเช่นเคย กรรมใดใครก่อบัดนี้ จะได้รับผลแล้ว ในเกิดผู้กระทำกรรมอันชั่วโฉดสามานต้องนอนแกลวอยู่บนที่นอนเก่าคร่ำคร่าผุแล้วผุอีกประกอบกับปุยนุ่นที่ลอดออกมากับช่องขาดของผ้าที่เป็นเปลือกของที่นอน ภรรยาและบุตรก็ไม่ได้เอาใจใส่ดูแลรักษาเก็บปัดจัดกวาดความสะอาดใกล้ๆกับที่นอนทำให้ความสกปรกรกรุงรังด้วยปุยนุ่นและฝุ่นละอองทั้งหลายกระจายไปทั่ว บังเอิญวันแห่งเวรกรรมจะมาถึงเขามีงานเทศกาลในตลาด ภรรยาและลูกๆพากันไปชมงานหมดก็คงทิ้งไว้แต่นายเกิดคนเดียวให้เฝ้ากระท่อมในไร่ ก่อนจะไปภรรยาได้นำตะเกียงใส่น้ำมันก๊าซหนึ่งลูกจุดไฟไว้ให้พร้อม ชรอยว่านายเกิดคงจะหลับแล้วก็ยกมือไปโดนตะเกียงล้ม น้ำมันก๊าซก็เลยไหลออกจากตะเกียงไฟลามไหม้ที่นอนหมอนมุ้งซึ่งเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี พระเพลิงเผานายเกิดตายอย่างน่าอนาถบนที่นอนและบนกระท่อมในไร่ของตน ตามกรรมเวรที่นายเกิดได้สร้างเอาไว้กับสามชีวิตที่จังหวัดชัยภูมิ สมกับคำที่นักปราชญ์ท่านกล่าวไว้ว่า กรรมใดใครก่อไว้เวรสนอง เวรย่อมตามติดปอง ไปเว้น กรรมหนักบาปจักจองจับอาจเที่ยวแล ใครบ่อาจหลีกเร้นหนีพ้นเวรตน เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ